ไส้ขนมสีชมพูค่ะ เหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์มากเลยค่ะเพื่อนๆ ขนมใส่ไส้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำขนมใส่ไส้ทานกันนะคะ ซึ่งมีเครื่องประกอบไม่มากเลยนะคะ มีแค่นี้ค่ะ แต่มะพร้าวนี้ขอเน้นว่าถ้าใช้มะพร้าวที่ละเอียดหน่อยจะดีนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนป้าอ้อนก็เขียนไว้นะคะ มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเราเอามาต้มก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำไส้นะคะ เราเคี่ยวจนเป็นยางแล้ว เอามะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ เราเอามาคลุกกับน้ำตาลนะคะ คลุกกับน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ คล้ายๆกับไส้ขนมต้มนะคะ แต่อันนี้จะนิ่มฝ่านะคะ เราไม่ต้องเคี่ยวให้มีกลิ่นไหม้นะคะ ขนมใส่ไส้มันจะใช้มะพร้าวที่ละเอียดจะดีที่สุดค่ะ แล้วก็ไส้จะไม่เหนียวมากนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรารอให้เย็นแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็มาปั้นเป็นลูกเล็กๆนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ปั้นได้ห้าสิบลูกนะคะ เป็นปั้นลูกเล็กๆ เราจะไปทำไส้ขนมนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้ห้าสิบลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกันเลยนะคะ ป้าอ้อนใช้สีชมพูเป็นส่วนผสมทำของสีนะคะ เป็นสีผสมอาหารนะคะ ใส่สีนิดหน่อยแล้วป้าอ้อนก็ผสมกับน้ำ ไปค่อยๆขยี้กับแป้งนะคะ ค่อยๆผสมลงไปนะคะ ไม่ให้ใส่ทีเดียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ แล้วก็น้ำก็ต้องใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ เวลานวดแป้งแล้ว แป้งจะไม่แห้งนะคะ เรานวดเสร็จเราใช้แรปพลาสติกปิดไว้กันแห้ง แล้วเราก็แบ่งมาทีละนิดค่ะ เราก็เอามาห่อกับไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ แป้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จะห่อได้ห้าสิบลูกค่ะ ป้าอ้อนทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อ ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ก็อยากมีสีสันอะไรที่เป็นชมพูชมพู เป็นสีสันที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์นะคะ ป้าอ้อนก็เลยมาทำขนมใส่ไส้ทานกันค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราต้มนะคะ ก็จะรอให้ลูกลอยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ช้อนไปใส่น้ำเย็นนะคะ เอาไปน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขณะที่เรารอเราก็มากวนอันนี้นะคะ กวนเนื้อขนม โดยใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งถั่วเขียวนะคะ เราผสมด้วยน้ำ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเทลงกะทิค่ะ แล้วก็มาทำกะทิกันต่อนะคะ ในส่วนของเนื้อขนมใส่ไส้นะคะ เราคนกะทิ กะทินี้ เก้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ คนกับน้ำตาลทรายให้ละลายก่อนนะคะ คนด้วยไฟอ่อนค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆหยดแป้ง แป้งที่เราผสมไว้นะคะ คือแป้งข้าวเจ้ากับแป้งถั่วเขียวนะคะ เราค่อยๆเทลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หมั่นคนค่ะ ขณะนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงมันจะเป็นเม็ดนะคะ แป้งจะไม่เนียนนะคะ เราใช้เวลาคน ยี่สิบ นาทีนะคะ เราคน ยี่สิบ นาทีในไฟอ่อน หลังจาก ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาคนด้วยไฟแรงอีก ห้า นาทีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อเนียนมากเลยนะคะ เนื้อขนม แป้งจะไม่เป็นเม็ดค่ะ รวมเบ็ดเสร็จ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จะได้เนื้อนี้พอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะไปบีบใส่ ถ้วยเล็กๆนะคะ ตามความถนัดเลยนะคะ ตามความที่มีนะคะ ป้าอ้อนมีอะไรก็ป้าอ้อนก็จะบีบใส่ประมาณนี้นะคะ หรือเราไม่มี ถ้วยอะไรเราก็ใส่ไปได้นะคะ อันนี้คือไส้ค่ะ เมื่อเราบีบเนื้อใส่เสร็จแล้ว เราก็เอาไส้มาวาง บนเนื้อขนมแบบนี้นะคะ คืออุปกรณ์หลายๆอย่างนั้นเราก็หาตามที่มีนะคะ คือไม่ต้องยุ่งยาก ป้าอ้อนไม่มีใบตอง ป้าอ้อนก็เลยใช้กล่องแบบนี้นะคะ ถ้วยพลาสติกเล็กๆ ก็เป็นหน้าตาที่น่าทานอีกแบบหนึ่งนะคะ ขนมใส่ไส้ สีชมพูน่าทานค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ หากชอบคลิปนี้ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของป้าอ้อนเนาะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ